แฟนเพลงยุให้บอสโจยมนินทร์สร้างหนังชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หลังจากที่กระแสความนิยมของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สร้างปรากฏการณ์หลายมิติของวงการครับ ทั้งเพลงดังแล้วก็กระแสในโซเชียล กระแสหน้าเวที มาพร้อมกันนะครับผมจนล่าสุดหนุ่มโจยมนินทร์ผลักดันอุ๋งอิ๋งเป็นโค้ชรายการใหม่หมอลำไอดอลทางช่อง Workpoint ครับ มีเสียงเชียร์ให้หนุ่มโจทำหนังสั้นชีวิตและเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งออกมา เพราะการแจ้งเกิดของเธอไม่ธรรมดาแต่ว่าพิเศษครับ จากเด็กบ้านๆสู่การเป็นซุปตาเพียงข้ามคืนครับผม ขอบคุณข่าวจากข่าวคนลุกทุ่งนะครับผม ทางเพจคนลุกทุ่งก็ได้ลงข่าวนี้ไว้แบบนี้นะครับ โดยโพสต์หัวข้อว่าแฟนเพลงยุหนุ่มโจยมนินทร์สร้างหนังชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม หลังจากที่ข่าวหลังจากที่เพจคนลุกทุ่งได้โพสต์ข่าวนี้นะครับ ก็ทำให้มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมก็ต่างก็บอกว่าคอมเมนต์บอกว่ารอดูครับรอดู รอดูเพราะว่าจริงๆน่าดูจริงๆนะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งอ่ะตั้งแต่ก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะมาเป็นศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพง เธอนั้นก็คือใช้ชีวิตมายังไง เธอต้องแบบว่าผ่านการแบบประกวดอะไรมาบ้าง จนล่าสุดเราก็รู้กันอยู่ว่าเธอเป็นนักร้องรถแห่ แต่เบื้องหลังมากกว่านั้นคือ เธอผ่านการประกวดระดับประเทศมาหลายรายการ แล้วเธอก็เป็นแชมป์มาหลายรายการเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรางวัลที่เธอได้รับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในวงการ แล้วก็ตั้งแต่หลังจากที่เธอได้มาเป็นหมอลำสุดฮอตเนี่ย เธอได้รับรางวัลมาแบบว่าหลายรายการหลายรางวัลเลย เป็นรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม และล่าสุดนะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้รับรางวัลใหม่เลยนะครับผม รางวัลจากสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับผม ขอยินดี ขอแสดงความยินดีกับนางสาวรัตนาพรหอมหวนนะครับ นักร้องคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ได้รับโล่รางวัลเพชรศรีพฤทเทศวนนะครับผม ผู้สร้างคุณประโยชน์ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับผม สาขาศิลปะการแสดงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลล่าสุดเลยนะครับผม นี่แหละครับผมก็คือเรื่องราวในชีวิตของเธอและก็ความสามารถของเธอที่หลายๆ คนหลายๆ ด้านก็ได้เห็นถึงความสามารถแล้วก็หลายๆ สถาบันก็ได้มอบรางวัลให้เธอคือหลายรางวัลแล้วนะ ตั้งแต่ผมรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเนี่ยตั้งแต่อ่านข่าวน้องมาเนี่ยไม่เกือบสิบรางวัลแล้วหรอ นี่ยังไม่รวมกับไปการไปออกรายการต่างๆ ของแบบว่าเป็นรายการทีวีใหญ่ๆ ระดับประเทศเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายการที่กำลังจะ on air อยู่ในช่วงนี้นะครับ ที่น้องไปถ่ายก็คือเป็นรายการ รายการใหม่แกะกล่องของอ่าของช่องทางช่อง Workpoint นะครับก็คือรายการหมอลำไอดอลที่น้องได้ไปเป็นโค้ชนะครับไปเป็นคณะกรรมการนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งรายการในวันนี้ที่กำลัง on air อยู่นั่นก็คือรายการไม่หมดหนี้ครับผม ที่มีน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมรายการในวันนี้นะครับผม ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับผมเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับผมนี่แหละครับผม นี่แหละความสามารถของเด็กคนหนึ่ง ที่เป็นกระแสมากๆเลยจากที่เราแทบไม่เห็นคำว่าศิลปินหมอลำที่เพิ่งเข้าสู่วงการเพียงไม่กี่เดือนแล้วจะโด่งดังขนาดนี้ผมว่าแทบยังไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำนะครับ ถือว่ากระแสมาแรงจริงๆกระแสมาแรงก็เพราะว่าอะไรหนึ่งครับ หนึ่งน้องมีความสามารถน้องมีพรสวรรค์น้องมีเอกลักษณ์ในด้านของการร้องเพลงเสียงร้องของน้องเป็นเอกลักษณ์มากๆและอีกอย่างหนึ่งคือน้องได้รับโอกาส จากทางผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือบอสโจยมนินทร์เนี่ยนะครับก็คือให้โอกาสน้อง และน้องก็ได้เอาโอกาสตรงนั้นนะครับที่น้องได้รับมาเอาโอกาสนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าน้องก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองจากแรกๆนะครับผมเข้ามาอยู่ในวงการน้องเข้ามาอยู่ในวงก็อาจจะมีกระแสติชมน้องบ้างกระแสติก็มีมาพอสมควรแต่น้องก็เก็บเอาทุกคำติชมนะครับมาพัฒนาตัวเอง จนน้องมายืนอยู่บนเวทีสาวน้อยในวันปิดฤดูกาลได้อย่างสง่างามมากๆกวาดมาลัยนะครับผมมาลัยในวันปิดฤดูกาลหรือว่ามามาลัยวันเกิดของน้องไปมากกว่าสามล้านบาทสามารถปิดหนี้บ้านภายในวันเดียวครับ และอีกอย่างหนึ่งคือน้องเพิ่งมาอยู่ในวงการเพียง ห้าหก เดือนแต่น้องสามารถสร้างบ้านแล้วก็ปิดหนี้บ้านได้แบบว่าด้วยเงินสามล้านบาทเลยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงแล้วล่าสุดก็เห็นข่าวอยู่ว่าน้องกำลังจะออกรถตู้รถคันใหม่ป้ายแดงนะครับ ความเซอร์ไพรส์หรือว่าความมหัศจรรย์ของเด็กน้อยคนนี้ยังไม่หมดอยู่แค่นี้หรอกครับผมและสื่อหลายๆสำนักนะครับผมสื่อใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับสื่อใหญ่ๆเลยอันดับต้นๆของประเทศก็ลงข่าวน้อง ในวันปิดฤดูกาลเราเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐอมรินทร์สื่อใหญ่ๆมากมายเลยนะครับผมก็ลงข่าวน้องหมดเลย โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งน้องมาเพื่อพลิกวงการ พลิกวงการหมอลำและทำให้วงการหมอลำเป็นกระแสมากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งอ่ะ แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งจะเป็นแฟนคลับกลุ่มที่ ยังไม่เคยดูหมอลำมาก่อนก็มี ยังไม่เคยดูหมอลำมาก่อนมาติดตามหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งอันนี้ผมก็เห็นมาเยอะเห็นจริงๆนะอย่างคนแถวบ้านอย่างเงี้ยครับที่ผมไปรู้จักมาอย่างแม่ค้าในตลาดเขาไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยเขามารู้จักหมอลำก็เพราะอุ๋งอิ๋งก็มีผมก็เคยไปนั่งพูดคุยอยู่เพราะว่าเขาเห็นผมอ่านข่าวอย่างเงี้ยครับ เขาก็บอกว่าเขามาติดตามหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งจริงแล้วก็รู้สึกว่าพอมาติดตามอุ๋งอิ๋งแล้วแล้วก็หลงรักอุ๋งอิ๋งพอหลงรักอุ๋งอิ๋งแล้วเขาเขาก็ศึกษาหมอลำดูหมอลำมากขึ้นก็ทำให้หลงรักหมอลำไปด้วยเห็นไหมครับพอน้องอุ๋งอิ๋งดังน้องอุ๋งอิ๋งเป็นกระแสก็ไม่ใช่ได้ผลประโยชน์แค่น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวทุกคนในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้รับประโยชน์ตรงนี้หมดเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งมีกระแสแล้วก็ทำให้วงการหมอลำนะครับผมมีชื่อเสียงขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งแล้วก็ผมเชื่อว่าเธอนี่แหละครับจะเป็นผู้พลิกโฉมวงการหมอลำแล้วก็จะเป็นผู้ยกระดับวงการหมอลำของแท้เลยนะครับเรามารอติดตามรอให้กำลังใจเธอกันดีกว่าว่า เธอนั้นจะสร้างเซอร์ไพรส์ สร้างความสุขสร้างความประหลาดใจสร้างอะไรให้แบบว่าแฟนคลับแฟนเพลงได้แบบว่าตะลึงอีกผมเชื่อว่าความสามารถของเธอยังไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกความสามารถในมุมที่เรายังไม่เห็นผมเชื่อว่ามีอีกเยอะมากๆสำหรับเด็กน้อยคนนี้ ความสามารถที่ที่ทางผู้ใหญ่นะครับทางผู้ใหญ่อย่างอย่างผู้บริหารวงมองเห็น แล้วก็ความสามารถที่แฟนคลับสัมผัสได้แล้วก็หลงรักเธอเนี่ยมันยังมีอีกเยอะที่เรายังนึกไม่ออกเลยว่าเด็กน้อยคนนี้ทำอะไรได้อีก เชื่อว่าถ้าผ่านการเจียระไนมาแล้วนะทั้งหมดฤดูกาลฤดูกาลที่แล้วผมเชื่อว่าขึ้นฤดูกาลหน้ามา จะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เราแน่นอนและก็มารอดูเลยว่าในรายการหมอลำไอดอลที่เธอมานั่งเป็นโค้ชเนี่ย เธอจะแสดงศักยภาพอะไรให้เราได้ทึ่งอีก เพราะว่าดูจากอะไรรู้ไหม ดูจากวันที่ วันที่เปิดตัวรายการหมอลำไอดอลก็จะมีนักข่าวสำนักข่าวใหญ่ๆเลยนะไปสัมภาษณ์เธอ ผมได้นั่งดูนะได้นั่งดูบทสัมภาษณ์แล้วก็ได้ได้นั่งดูคำตอบที่น้องอุ๋งอิ๋งให้สัมภาษณ์อ่ะ โอ้โหเชื่อว่าน้องคือน้องพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยในการตอบคำถามเพราะเมื่อก่อนเราจะรู้อยู่ว่าน้องเป็นคนพูดน้อยน้องเป็นคนที่อาจจะเป็นขี้อายพูดไม่ค่อยเก่งแต่ร้องเพลงเก่งมากพูดไม่ค่อยเก่งแต่พอมาเห็นวันนี้วันที่น้องอ่าตอบคำถามสื่อแบบว่าโอ้แบบตอบคำถามสื่อเก่งมากๆแล้วไม่ได้ติดขัดเลยอะตอบออกมาตรงๆตอบออกมาจากความจริงใจเราเห็นเลยว่าโอ้โหน้องพัฒนาขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็อย่างที่ทาง คนลูกทุ่งเอามาลงเนี่ยนะครับผมจากเพจคนลูกทุ่งเนี่ยที่บอกว่าแฟนคลับยุให้บอสโจ ทำหนังชีวิตเนี่ยหนังสั้นเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็อยากดูเพราะว่าเราอยากดูเบื้องหลังว่าตั้งแต่ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาดัง จนถึงตอนนี้น้อง ผ่านอะไรมาบ้าง และน้องก็พัฒนาตัวเองมาขนาดไหนฝึกฝนมาขนาดไหนในการร้องเพลง ทุกคนอยากเห็นผมเองก็อยากเห็นอยากเห็นพัฒนาการเพราะว่าอย่างอย่างสมมุติว่าเรานั่งดูอยู่บ้านหรือเราไปชมหน้าเวทีเนี่ยเราจะได้ชมแค่เบื้องหน้าเบื้องหน้าคือเบื้องหน้าที่เขาแบบว่าเจียระไนเขาฝึกซ้อมฝึกฝนมาเยอะมากแล้วมาทำให้เราดูแบบว่าแบบสมบูรณ์แบบอะเราได้เห็นตอนสมบูรณ์แบบไงเรายังไม่เห็นตอนที่น้องฝึกซ้อมฝึกโชว์เรายังไม่เห็นเบื้องหลังของน้องในการใช้ชีวิตประจำวันของน้องเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนคลับอยากเห็นตรงนี้เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอบอสโจยมนินทร์ก็คงรับรู้ถึงว่ากระแสแฟนคลับที่แบบว่า ต้องการอยากจะชมตรงนี้ไม่น่าไม่นานไม่น่าจะนานเกินรอนะครับผมผมเชื่อว่าเราต้องมีโอกาสได้ดูแน่ๆเลยครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็คือได้นำข่าวสารเนี้ยมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังเพราะผมเห็นผมก็แบบ ผมก็คิดเหมือนแฟนคลับเลยว่าเราอยากดูเราอยากให้บอสโจทำถ้าบอสโจทำก็ ก็ผมเชื่อว่าแรงสนับสนุนเยอะอยู่แล้วจากกระแสของน้องจากฐานแฟนคลับของน้องแล้วก็จากคนที่เขาติดตามชีวิตน้องจริงๆเขาก็คงอยากจะสนับสนุนน้องในทุกช่องทางในทุกผลงานไม่ว่าน้องจะทำอะไร ผลงานของน้องคือเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี พร้อมที่จะสนับสนุนทุกผลงานทุกช่องทางครับอ่าแล้ววันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือน้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลใหม่อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ